เนเมซิสว่ะเฟิร์ส เนเมซิสเนเมซิส เนเมซิสเนเมซิส
โอเคไปแล้ว
มาแล้วเหี้ย
ถึงวิธีที่ทำเครื่องระเบิดเลยสัส โอ้
ไล่เพื่อนอยู่
แล้วเพื่อนก็เพื่อนก็อยู่กับกู วิ่งตามกูด้วย
มันเข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนะ
แต่เพราะว่ามันมันอยู่ข้างหลังกูไงวะ
เฟิร์สเฟิร์สออกซ้ายมาหลังรถเหลือง
ถ้ามันอยู่ข้างหลังกูไงวะเมื่อกี้ กวนตีนเลย
เฟิร์ส
โอ้เปลี่ยนเป้าแล้วเพื่อนโอ้นะ
อยู่ไหนวะเฟิร์ส
หลังกูเนี่ยอยู่หลังกูอยู่หลังกูอยู่หลังกู ไอ้เพื่อนมันกวนตีนนะไอ้สัส
วิธานา
โอ้ยเฮ้ยโวยเพื่อนแม่งกวนตีนไอ้สัตว์แม่งวิ่งตามหลังกูเฮ้ย เหี้ย
ไอ้แว่นทำอะไรอยู่อะเฟิร์ส
ไอ้แว่นไหนอะ มีคนซ่อมเครื่องกันอยู่อะสามคนอะ
โอเค
ส่วนกูก็ วี ไอ พี
วี พี เหรอ เดี๋ยวลงไป สองเครื่องไปเฟิร์ส ดีดี
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาหากูส้นตีนชิบหาย
กูลงไปช่วยเฟิร์ส
เฮียจีสองตัวไอ้สัตว์ไม่ต้องมาช่วยกูเลยไอ้เฮียจีสองตัว
ไปไป
เฮียคนนึงทำเครื่องระเบิด
มาแล้วไปเฟิร์สวิ่ง มันไล่มึงต่อว่ะ
ต่อก็เฮียไล่กูเนี่ยไอ้สัส
ไล่มึงต่อไง
อ่า
ไปไหนต่อวะ
อ่าเราจะไปซอมบี้
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สโล่งๆคันโล่งๆคันโล่งๆคันโล่งๆเออพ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 อตรงนั้นพอละเฟิร์สเฟิร์สตรงนั้นพอละ
ไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ยมันรอแทงหลังบอล
เออไม่เป็นไรรอฉายไฟอยู่
ฮิวกูได้แล้วไอ้สัส เออนั่นแหละ
แสบตาเอ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ ไอ้สัตว์มันเอาลงใต้ดินแน่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หน้ากูเนี่ย
โอ้ยสัตว์ เร็วไปเหรอวะเร็วไปแน่เลย
เหี้ย เหี้ยจีนแม่งส้นตีนไอ้สัตว์สองตัวเลยคนหนึ่งทำเครื่องระเบิดคนหนึ่งแม่งวิ่งตามหลังกูสัตว์โดนคู่เลยกู
กูเล่นเอง
มาแล้วเหี้ยจีนไอ้ควยหมา เฝ้าเลยเหรอ
ไม่เป็นไร จีนมีบอลโล่ปะ
โอ้โหเหี้ยจีนนี่ อืม เอ้ย
จีนมีบอลโล่ปะ
เหี้ยอะไรกูความไปแล้ว
มันไปไล่เพื่อนอ่ะ
อืม กูรอไม้
เชี่ยไม่ทัน
รอไม้มันต้องอุ้มกูไม้
โอไว้เฟิร์ส
รอไม้ รอไม้กูมารอไม้ไม่ต้องโอ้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 
ไม่ทันว่ะ โคตรอย่างไกลแทงหลังมีปะ
ไม่มี โคตรควยเลยเหี้ยจีนแม่ง
มา
ขอรีพอร์ตนี้สัตว์เนี่ยลมเสียเลย ไม่เอาแต้มก็ได้เฮียตาเนี้ยจริงนะ ไอ้วะ
ตอนนี้กูไม่เล่นเอากูไม่เอาแต้มก็ได้สัตว์ถ้าเล่นอย่างนี้กูไม่เอาแต้มก็ได้ อะไรโอ๊ตทำดีมากอะไรที่กูต้องการ มันไล่เพื่อนอยู่อะ ร้อยยังแตกไปหนึ่งคน
หึ เหลือเครื่องนะ
เอ้ยมีแต่เปิดโง่ๆทั้งคู่เลยสัตว์
มี perk อะไรดีๆบ้างไหม
ไอ้ที่โดน ไอ้ไอ้คนโดนขวานไม่มีเฮียเลยรถไม่มีเฮียอะไรที่ที่จะที่ที่จะดีสักอย่างเลย ไอ้เฮียนี่เล่นเฝ้าเลยนะไอ้เฮียเดมิสิตอะ แต่อีกตัวหนึ่งอะอีกตัวหนึ่งมีแทงหลัง
อุ้ยโอ้โห add-on แดงด้วยไอ้สัตว์ โอ้โห
ไอ้เฮีย
add-on แดงไอ้เหี้ย
ตัวเลย สองตัวเลยคนหนึ่งก็โคตรไอ้คนหนึ่งก็แม่งก็ทำเครื่องระเบิดไอ้คนหนึ่งก็วิ่งตามหลังกูกูโดนไปด้วยเลย ไอ้โดนไม่พอกูตายเลยไอ้เฮียแม่งย้ำกูคนเดียวเลย ด้วย เฝ้าไอ้เฮียนี่เล่นขี้เฝ้าด้วย
เฝ้าเหรอ
เออไอ้เฮีย แต่ก่อนเล่นขี้เฝ้าด้วยสัตว์
ยังไล่เพื่อนอยู่ปะ
ไอ้ไอ้เรียบร้อย ไอ้เฮียไอ้เฮียจีนฉี่ชีชีชีชงชงเฮียอะไรเนี่ย คิดว่าไม่แทงหลังมันเลยไปไล่ต่อเว้ย ปล่อยแทงหลังหมด ไอ้เฮียแทงลงแทงหลังไอ้เฮีย โอเคข้างบนไปเลยมับเขาให้ หายไปเลยไอ้เฮียเนี่ย
โอ้ประตูอยู่บนหมดเลย เฮ้ยประตูอยู่ล่าง มันยืนจูบปะ นี่
ไม่ได้ยืนจุบหรอกมันโซนอย่างเดียว เฮียมีพอร์ตฆาตกรไปสัตว์ขี้เป่า โซนเลยเฮีย เห็นเดวิดคิง เงียบ เอาเปอร์นี่เปอร์เนี่ยไอ้ตันตุน
อืม
อ่า โอเคเพื่อนตายแล้ว ไอ้เพื่อนมันได้อีกคนนึงต่อมึงเตรียมตัวโหลด เป็น เฮ้ยถ้าเกิดมึงมึงช่วยกูมึงต้องเพ่น หนีไปเลยเนี่ยวิธีช่วยวิธีทำให้กูสบายใจทำให้กู อารมณ์ดีขึ้น แค่เปิดประตูมึงก็ไปเลย โอ๊ต
ไม่ได้ มันไม่มีที่เล่นนะเมื่อกี้ซอมบี้แม่งไฟฉายกูหมดพอดีด้วย เชียร์แอบตู้ไอ้สัตว์
เอ้ยมันมีตันตู้ไอ้ที่ไอ้ตัวแอบเนี่ยตันตู้
<laughs> ออกไปเลย รอเฮียอะไรล่ะ
ไปเลยไอ้เฮีย ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เฮียส้นตีนจริงเฮียนี่ส้นตีน
เอ้าสวยดิ หลุด หลุดเฉย <laughs> เอ้าสวยดิ
ที่ที่ออกไปส้นส้นตีนกว่าไอ้ตัวช่วยอีกไอ้เฮีย
หลุดไว้เฟิร์ส <laughs>
อืมไอ้รถ
ไม่เป็นไร
หลังค้างโอ้
ไม่สบาย
ถ้ามึงรอแทงหลังหมดกูก็คลานออกประตูไป
เออแค่นั้นเอง บาย
ตาย
โหยเหี้ยโชคดีชิบหายไอ้สัตว์ ดึงทีเดียวหลุดเลย
ปากปากเลยสัตว์
โหแต่โชคดีจริงงี้ดึงทีเดียวหลุดนี่โอกาสน้อยมากเหี้ยสี่เปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
จุกเลยครับผมปั่นไฟ <laughs> ไอ้เหี้ยดูชื่อก็สิ เนี่ย add-on แดงด้วยไอ้สัตว์ส้นตีนที่หาย